สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับ channel Gingerhair ARPG นะครับ วันนี้จะมาอธิบายระบบ Faction Part Merchant's Guild นะครับของเกม Last Epoch นะครับ ก็สำหรับคนที่เล่นเนื้อเรื่องนะครับมาจน Chapter 9 นะครับเข้ามาที่เมืองหลักของ Chapter 9 แล้วนะครับ เกมก็จะให้คุณเลือกว่าคุณจะอยู่ Faction ไหนนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงรายละเอียดของ Merchant's Guild นะครับในการ up rank นะครับ reputation นะครับแล้วก็การใช้งานฟีเจอร์ตลาดทั่วไปนะครับคำถามแรกหลังจากคนเลือก Merchant's Guild มาแล้วคือไป Merchant's Guild ยังไงนะครับไป Merchant's Guild ยังไงเนี่ยจริงๆต้องย้อนความจำตัวเองกลับไปนะครับตอนที่กดตกลงเลือก Merchant's Guild เนี่ยนะเกมจะให้คุณเดินทางไปที่บาซาร์นะครับแต่ทีนี้ถ้าคุณอยู่ในแผนที่อื่น อย่างเช่นตอนนี้ผมอยู่ใน End of Time นะครับEnd of Time นะผมอยากกลับไปที่บาซาร์เนี่ยผมกดปุ่มนี้นะครับ map จะ navigate ผมไปที่บาซาร์เรากดคลิกขวาที่บาซาร์นะครับเราก็จะวาร์ปไปที่บาซาร์นะครับแต่นั้นเป็นฟีเจอร์ที่คนรู้กันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพอโหลดที่บาซาร์เสร็จแล้วเราจะมาพูดเรื่อง rank ของกิลกันนิดนึงนะ Faction Merchant's Guild เนี่ยนะจะอนุญาตให้คุณสามารถขายของซื้อของกับผู้เล่นคนอื่นนะครับในเซิร์ฟเวอร์เดียวกันกับคุณที่เลือก Merchant's Guild ได้ โดยที่ของที่คุณขายคุณสามารถขายของได้ทุกชิ้นแบบมีเงื่อนไข แต่ของที่คุณจะซื้อนะครับขึ้นอยู่กับว่า rank ในกิลด์ของคุณเนี่ยสูงแค่ไหนนะครับเลเวลหนึ่งคุณสามารถซื้อของ basic ได้นะครับ basic คืออะไรคือของ3สีนะครับของที่มีสีเทานะครับของที่มีสีฟ้าแล้วก็ของที่มีสีเหลืองนะครับฟ้าเนี่ยเป็นฟ้าธรรมดานะไม่ใช่ฟ้าแบบนี้นะครับ แต่เพื่อให้เห็นภาพเพราะหลายคนอาจจะไม่แน่ใจนะครับว่าของสีเทาสีฟ้าสีเหลืองเป็นยังไงนะผมขออนุญาตเอาของสีเหลืองมาให้ดู1ชิ้นนะครับแล้วจะลบ mod มันนี่คือของสีเหลืองนี่คือของสีฟ้าและนี่คือของสีฟ้านี่คือของสีเทานะครับของ3ชนิดนี้นะครับคุณสามารถ trade ได้เลยนะครับซื้อได้เลย search ในตลาดได้เลยสำหรับตลาดเนี่ยนะครับก่อนจะไปพูดถึงของที่ tier 2 tier 3 tier 4 tier 5 tier 6 tier 7ไปถึง tier 10ขายได้นะครับจะแบ่งตาม base นะครับถ้าเป็นไอดอลก็จะอยู่ส่วนนี้นะครับจะมีไอดอลธรรมดานะครับและไอดอลแบ่งอาชีพนะครับนะมาสำรวจตลาดกันนิดนึงนะครับทางฝั่งขวาจะเป็นอาวุธ2มือนะครับดาบ2มือหอก2มือขวาน2มือนะครับ เยื้องลงมานะครับจะเป็น mace 2มือนะครับขึ้นไปด้านบนนะจะเรื่องเป็นเครื่องประดับแล้วก็อาวุธมือเดียวกับธนูนะครับจะอยู่ ด้านบนฝั่งขวานะทีนี้เข้ามาดูใน feature guild ต่อนะครับถ้าเราอยากซื้อของระดับสูงขึ้นกว่านี้ เราต้องอัพ rank นะครับโดยของที่เราสามารถซื้อได้ใน rank 2ก็จะเขียนอยู่เลยนะครับของเขียวนะครับจะซื้อได้ตอน rank 2ของส้มนะครับหรือของ unique ที่ไม่มี Legendary Potential นะครับ จะสามารถซื้อได้ตอน rank 3นะอย่างเช่นเปิดมาของส้มเนี่ยถ้าไม่มีคำว่า Legendary Potential เขียนอยู่ในชื่อ rank 3ของกิลนี้ก็จะซื้อได้ Idol นะครับ Idol หรือของพวกนี้นะครับจะซื้อได้ตอน rank 4นะครับ rank 5ซื้อของม่วง ที่เป็นอาวุธได้นะครับ rank 6ซื้อ Unique Weapon นะครับอาวุธ Unique ที่มี Legendary Potential ได้ rank 7ซื้อของม่วงที่ไม่ใช่อาวุธได้ rank 8ซื้อ Unique ได้ทุกชนิด rank 9ซื้อของแดงได้ นะครับ และ นะ rank 10ซื้อของแดงทุกชนิดได้ rank 9แดงอาวุธนะครับแต่ part นั้นทุกคนรู้ part ที่คนไม่รู้หรือยังเข้าใจผิดกันคือ part ในการอัพเลเวลนะครับการอัพเลเวลของ Merchant Guild ทำได้ 2 วิธี วิธีแรกคือการฆ่า monster ไปเรื่อยๆ ซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีที่นานมาก หลายคนเล่นมาตั้งแต่เปิด อาจจะยังอยู่ rank 5 อาจจะยังอยู่ rank 6 เหมือนผม เพราะผมไม่ใช้วิธีที่ 2 วิธีที่ 2 ในการอัพเลเวลทำให้อัพเลเวลได้เร็วกว่า คือการซื้อขายของนะครับ การซื้อขายของทำให้คุณอัพเลเวลได้เร็วขึ้น และวิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุดคือการขายของ แต่คำถามผมเป็นผู้เล่นใหม่ ผมไม่รู้จะขายอะไรดีนะครับ และหลายคนยังเข้าใจผิดเกี่ยวกับระบบขายของอยู่นะครับ ว่าคุณจะได้ favor นะ เวลามาซื้อของครับ สมมุติผมอยากได้ของ 1 อย่างนะสมมุติว่าเป็น relics สมมุติว่าเป็น relics นะครับ แล้วสมมุติผมรู้ด้วยว่า relics ที่ผมอยากได้ คืออะไรนะครับ ผมเลือก relic ที่เป็นSentinel Coat of Reverse Sentinel สมมุติผมอยากได้อันนี้ นะผมกด search ผมกดราคาต่ำสุดมาสูงสุดนะครับ แล้วผมก็ เลือกอันที่ผมซื้อได้ อย่างเช่นอันนี้ 5 น้อยเกินนะครับ 15,000 และข้างหลังเขียนว่า 1320 favor หลายคนเข้าใจว่านะครับไอคนขายเนี่ย จะได้ favor 1320 ก็เลยมีการเกิดคำถามขึ้นว่าเวลาตั้งราคาเนี่ยครับ ตั้งราคา favor ยังไง เพราะบางครั้งอยากขายของราคา0โก เพราะอยากได้ favor จริงๆแล้วไอ้เลขข้างหลังที่คุณเห็น มันคือ favor ที่คุณต้องจ่าย แต่คนขาย ไม่ได้ favor ฟังไม่ผิดนะครับ คนขายไม่ได้ favor คนขายได้อย่างอื่น ซื้อครับนะ favor ผมก็จะลดไป เหลือ 1640490 ถูกต้อง ไอคนขายเนี่ยไม่ได้ favor คนขายจะได้ EXP คือเกมนี้มันยังใหม่มาก แล้วบังเอิญนะครับว่าตัว favor ของ Merchant Guild กับ EXP ของการไต่ rank Merchant Guild เนี่ย มันใช้สัญลักษณ์เดียวกัน เป็นไอสามเหลี่ยมสีแดงอันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแปลว่าวิธีการขายของเนี่ย เวลาคุณตั้งขายของ 1 ชิ้นนะครับ favor คุณต้องใช้ในการตั้ง แต่สิ่งที่คุณได้กลับมาคือ EXP และ EXP นั้นกำหนดเลขไม่ได้ ตลาดจะเป็นคนคิดเลขให้คุณเอง ว่าคนซื้อจะเสีย favor เท่าไหร่ แล้วคุณจะได้ EXP กลับมาเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปหาวิธีตั้ง favor ให้สูง คุณตั้งไม่ได้นะครับ คุณตั้งได้แค่ราคาปกติเท่านั้น แล้วผมบอกว่าวิธีที่ดีที่สุดคือการขายของเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าของที่เราขายเนี่ยถึงแม้แต่ละชิ้นจะได้ favor เยอะหรือไม่เยอะก็ตาม แต่มันเร็วกว่าการฆ่า monster ธรรมดานะครับ เพราะฉะนั้นหาของที่ขายได้และขาย เช่นนะครับ unique ที่นะครับไม่มี legendary potential ของเหล่านี้ขายได้ดีมาก ไม่ว่าจะเป็นราคาสูงโกหรือราคาสูงสำหรับราคาของในตลาด เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ แต่ว่าทำไมของพวกนี้ถึงขายง่าย เพราะว่าของพวกนี้บิวหลาย ๆ บิวใช้และคนสามารถซื้อได้เร็วนะครับเลเวล6ก็สามารถซื้อของ unique ได้แล้วนะครับ แล้วคนถึงเลเวลพวกนี้เร็ว ของ unique บางอย่างเป็นของ unique ที่ดี แต่ขายไม่ออก เพราะว่ามันมี legendary potential ทีนี้พอมันมี legendary potential โดยเฉพาะชิ้นที่ไม่ใช่อาวุธ คุณตั้งขายไป คนจะกดซื้อไม่ได้เพราะเลเวลใน guild Merchant เขายังต่ำอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยากขายของออกเร็วๆ ตั้ง unique ที่ไม่มี legendary potential เหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งทำไมไม่แก้ปัญหาด้วยการตั้งทุกอย่าง เพราะทุกครั้งที่คุณตั้งคุณจะใช้ favor นะครับ ซึ่งไอ้ favor เนี่ยฆ่า monster 1ตัวได้ favor ประมาณ 1 หน่วยนะครับ ถ้าคุณตั้งของที่ขายไม่ออก คุณจะเสีย favor ฟรี แล้วพอ favor หมด คุณจะซื้อของไม่ได้ คุณจะขายของไม่ได้ ทีนี้มาถึง part ที่สำคัญที่สุดว่าถ้าไม่มีของขายของ unique ต่ำผมทำยังไงดีถึงจะมีของขาย ย้ำนะครับ part นี้ต้องขอบคุณ moderator ผมนะที่เป็นคนให้ไอเดียมา และ part นี้มันจะ work ในช่วงแรก ๆ บวกกับใช้ดวงเข้ามาประกอบ เพราะฉะนั้นถ้าใครเอาไปลองทำแต่ sample size หรือตัวทดลองน้อยอาจจะไม่ work นะครับ แต่การันตีเลยว่าในช่วงเกมกำลังเปิด เป็นวิธีที่คุณจะหาของง่ายสุดแล้ว โดยเฉพาะคนที่ไม่ได้มีเวลาเล่นเยอะนะครับ ในคลิป 2 วิธี craft เนี่ยผมสอนวิธีการใช้ craft rune 1 แบบนะครับ มันมีชื่อว่า Rune of Ascendance Rune of Ascendance จะเปลี่ยนของที่คุณใส่ ไปในช่อง craft ให้กลายเป็นของ unique ทันที นี่คือวิธีเสกของ unique ที่ง่าย คำถามคือเราควรจะใช้อะไรไป craft คำตอบคือของที่ demand สูงที่สุดนะครับ ในตลาดคือ Relics เหตุผลเพราะว่า Relics นะครับ เป็นของที่สุ่ม mod Weaver Wheels ออกง่ายที่สุดจำนวน Relics Weaver Wheels ในเกมมีเยอะ และ Relic Weaver Wheels ทุกอันบวก Level Skill ของทั้งคลาส ไม่เข้าใจประโยคที่ผมพูด เพราะยังเล่นเกมมาไม่นานพอ ไม่เป็นไร เอาเป็นว่า Relics นะครับ ของที่อยู่ในช่องข้างๆรองเท้า ที่มีคำว่า Weaver Wheels และบวก Level or Skill ของคลาสใดคลาสหนึ่ง ขายง่าย และนะครับ บางคลาสมีราคา และตัวละครหนึ่งใช้เยอะ เยอะไม่เยอะดู Relics ในกระเป๋าตัวละครผมตอนนี้นะครับ บวกกับในคลังทั้งหมดตอนนี้ร่วม 20 ชิ้น และอาจจะยังไม่พอสำหรับบิวผมแค่บิวเดียว แน่นอนคนที่เล่นบิวเดียวกับผมก็ใช้อันนี้ และอีกหลาย ๆ บิวก็ใช้อันนั้นของคลาสเดียวกัน เพราะฉะนั้นวิธีการคือเล่นเกมไปเรื่อย ๆ เก็บ Relics ที่คุณคิดว่าจะไม่ใช้ไว้นะครับ แล้วเอามากด craft นะ ทีนี้ sample size ผมน้อย หมายความว่าอะไรนะครับ Rune of Ascendance ผมเนี่ยมันเหลือน้อย แต่ถ้าคุณจะได้กำไรจากวิธีนี้ คุณกดแล้วมันต้องสุ่มได้ Relics ที่เป็น Weaver Wheel เยอะๆ ผมจะทดลองให้ดู เพราะฉะนั้นถ้าดูใน stream อาจจะขัดนิดนึง แต่ถ้าดูในไลฟ์ตัดไป part ต่อไปครับ โอเคนะ part นี้ผมเปิดใน Legacy นะครับ Legacy ก็คือไอ้เซิร์ฟที่มันมีก่อนเซิร์ฟหลักเนี่ยไม่ต้องสนใจนะครับ แต่เอาเป็นว่าเรามาลองดูกันว่า Relic 14 อันเนี่ยนะครับ Relic 14 อัน เราจะลอง craft ดูนะครับ แล้วเราจะดูว่าจะได้ Relic ที่เป็น Weaver Wheels นะ Weaver's Wheel กี่อันนะครับ ดวงเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ดวงเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ บอกแล้วว่าใช้ดวงประกอบนะครับ แต่นะ ผมยังเชื่อว่านี่เป็นวิธีหาของขายที่ง่ายที่สุดนะครับ และ Relics ก็เป็นอันที่ควร roll ที่สุดนะถึงแม้ว่าดวงผมจะไม่ดีก็ตาม ก็ยังคงไม่ดีต่อไปนะครับ ไม่ว่ากัน ก็ยังคงไม่ดีต่อไปนะครับ จริงๆ sample size หรือว่าจำนวนของที่มัน roll เนี่ยนะครับ ก็มีส่วนประกอบ ผม roll 10 ครั้งในเซิร์ฟเวอร์ปกติเนี่ย โอ้ อันนี้แพงนะครับ ได้มาแพงมา1อันแล้วนะครับ ถึงจะไม่ใช่ Weaver's Will นะครับ แต่เมื่อกี้เป็นอันที่แพง และอันนี้ Weaver's Will นะครับ บวก Rogue Skill นะ เพราะฉะนั้น Rogue ใช้ได้นะครับ ขายได้ 2 อันแล้วเราแบ่งอันที่ขายได้ง่ายๆ กับอันที่ขายไม่ได้แล้วกันเนาะ อันนี้คือบอกไว้ก่อนว่าผมดวงไม่ดีนะครับ ผมดวงไม่ดีนะ อ่ะ เราได้ Weaver's Will 3 อัน เออ2อัน โอเค นะครับ เอาเป็นว่าอันที่ขายได้แน่ๆ 3 อัน ไอ้2อันล่างเนี่ย ราคาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่อันบน Box of Hydra เนี่ยนะครับ ราคาหลักแสน เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ดูอยู่ในคลิป ผมขออนุญาตตัดไปที่เซิร์ฟเวอร์หลักอีกครั้ง เพื่อไป search ราคา Box of Hydra นะครับ ว่าขายเท่าไหร่ น่าจะ 200,000 ขึ้นไปผมจำไม่ได้ ผมต้องขออภัยอย่างหนึ่งนะครับ ปรากฏว่า Box of Hydra นะครับ ราคาผันผวนมากและ roll มีผลมากๆนะครับ อาจจะไม่ได้ขายง่ายขนาดนั้นนะ แต่อีก 2 อันนะครับ แต่อีก 2 อันที่เป็น Weaver's Will เมื่อกี้ ซึ่งก็คือเป้าหมายแรกที่เราเล็งไว้นะครับ ขึ้นอยู่กับ roll Weaver's Will ว่าสูงขนาดไหนนะ ถ้า roll ต่ำก็ถูกแต่ผมการันตีว่าขายได้แน่นอน ถ้า roll Weaver Will อยู่ที่ต่ำกว่า 10 เนี่ยนะครับ ของจะอยู่ของ Rogue นะ 11 10 อยู่ที่ประมาณชิ้นละ 49,000 นะครับ ถ้าสุ่มได้ Weaver Will สูงขึ้นนะ ไปอยู่ในช่วง 15 จะขึ้นมาเป็น 200,000 นะครับ แล้วก็ถ้าหายาก roll สูง 20 ราคาขึ้นไปเป็นล้านนะครับ ของ Mage range จะถูกกว่านี้หน่อยนึง ส่วนไอ้ Box of Hydra เนี่ยต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้หลอกนะครับ เมื่อวานมันขายได้ประมาณ100,000ไม่สน roll จริงๆ แต่ตอนนี้ roll ต้องดีนะครับ ใครที่ไม่เข้าใจว่า roll คืออะไร ก็คือไอเทมเนี่ยนะครับ มันจะมี mod หลาย mod นะครับ mod แต่ละอันเนี่ยถ้า roll สูงนะครับ ราคาก็จะแพง ดูอย่างอันนี้ Box Hydra บวก1 Runic นะครับ100,000บวก2 Runic 160,000แล้วก็น่าจะมี Box of Hydra อันหนึ่งที่ผมขาย บวก1เหมือนเดิม100,000เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับ roll แต่ด้วยความที่ Weaver's Will ของบวกคลาสแต่ละคลาสยังแพงอยู่ ผมยังยืนยันว่า Relic คือชิ้นที่คุณควรจะ Ascendant มากที่สุด และก็น่าจะหาเงินให้คุณได้ค่อนข้างเยอะ ส่วนตัวนี้ไอ้เขาผมตังค์ไม่ค่อยเยอะมีแค่ 700,000นะครับ แต่เหตุผลเป็นเพราะว่าผมเอาของไปลงกับช่องเก็บของหมดนะครับ ช่องเก็บของช่องหนึ่งมันหลายแสนเนาะแสนกว่านะครับ แพงขึ้นช่องละหมื่นตามช่องที่เปิด เพราะฉะนั้นจริงๆ มูลทรัพย์มูลค่าในตัวก็เงินที่หาได้จากการ trade เนี่ยอยู่ประมาณ 2 ล้าน ซึ่งก็ไม่เยอะนะ แต่ว่าถ้าคนโฟกัสในการหาของและขายมากกว่านี้นะครับ ก็หาเงินในเกมไม่ยาก พอมีเงินเยอะก็ซื้อของได้เยอะนะครับ พอซื้อของได้ก็ได้ EXP ขายของได้ก็ได้ EXP นะ level Merchant Guild ก็จะขึ้นสูงขึ้น เพราะฉะนั้น นะ ไปกันเลยครับ อัพเลเวล Merchant's Guild เพื่อจะได้ซื้อของมาทำบิวให้เร็วที่สุด และนั่นคือข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับ Merchant's Guild เท่าที่ผมมีในตอนนี้นะครับ ต้องขออภัยกับความติดขัด แล้วก็ข้อมูลที่ผิดพลาดเรื่อง Box of Hydra ด้วยนะ ยังไงวันนี้ขอบคุณมาก ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ